ประกาศเตือนฉบับที่ 8 รับมือพายุเตี้ยนหมู่นะครับ ระวังฝนตกหนักถึงหนักมาก อัปเดตข่าวกันเช้าวันที่ 25 กันยายน 64 รายละเอียดเราไปชมพร้อมกันเลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผม Mainy Channel ครับ คลิปนี้ต้องมาติดตามพายุเตี้ยนหมู่ตอนนี้เข้ามาสู่ทางตอนกลางของประเทศแล้วครับผม รายละเอียดจะเป็นอย่างไร มีการประกาศเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างไร เราไปชมพร้อมกันเลยครับ โอเคท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นนะครับการพยากรณ์ฝนสะสม 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับเช้าวันที่ 25 กันยายน 64 ก็จะมีฝนตกในช่วงตอนกลางของประเทศนะครับผมสังเกตจะเป็นสีม่วงๆตรงนี้เนาะฝนตกเยอะหน่อยตอนกลางของประเทศนะครับ และนี่ก็เป็นแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับผมประจำวันเสาร์ที่ 25 กันยายนนะครับเช้านะครับ6โมงเช้าจนถึง วันพรุ่งนี้นะครับ6โมงเช้าเช่นเดียวกันนะครับผมจะสังเกตว่าพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักมากจะเป็นตอนกลางของประเทศนะครับรวมถึงทางภาคอีสานตอนล่างด้วยภาคตะวันออกด้วยนะครับผมจันทบุรีตราดก็มีฝนตกเช่นเดียวกันนะครับโดยเฉพาะโซนตอนกลางของประเทศเนาะเพราะว่าตอนนี้พายุอยู่โซนทาง จังหวัดขอนแก่นนะครับโดยประมาณนะครับผม แล้วก็การพยากรณ์เช้าวันที่ 25 ถึงเช้าวันพรุ่งนี้นะครับภาคเหนือมีฝนร้อยละ 80 ของพื้นที่ครับมีฝนตกหนักถึงหนักมากภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนบริเวณกว้างครับฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งกับมีลมแรงครับภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 80 ของพื้นที่ครับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งนะครับผมกรุงเทพมหานครและปริมณฑลฝนฟ้าคะนอง 80% ของพื้นที่ครับมีฝนตกหนักบางแห่งครับผมภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 80 ของพื้นที่ครับฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับมีฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ครับแล้วก็ สุราษฎร์ธานีขึ้นมานะครับคลื่นสูง 1-2 ถึง 1-2 เมตรครับนครศรีธรรมราชลงไปคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรครับส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ครับระนองขึ้นมาคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรพังงาลงไปคลื่นสูง 1-2 เมตรครับผมอันนี้ก็เป็นการอัปเดตข่าวเช้าวันที่ 25 กันยายนจากกรมอุตุนิยมวิทยาครับต้องขอขอบคุณภาพข่าวด้วยนะครับผม และนี่ก็เป็นประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาครับเรื่องพายุดีเปรสชันเตี้ยนหมู่ฉบับที่ 8 148/2564 ครับเมื่อเวลาตี 5ของวันนี้นะครับ 25 กันยายน 64 พายุดีเปรสชันเตี้ยนหมู่ได้อ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่บริเวณจังหวัดขอนแก่นแล้วลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนยังคงมีฝนหลายพื้นที่โดยมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งกับมีลมแรงในภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากไปด้วยครับผม จังหวัดที่คาดว่าจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งมีดังนี้ครับ วันที่ 25 กันยายน 64 ภาคเหนือก็ได้แก่อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิษณุโลก กำแพงเพชร พิจิตร ตาก และเพชรบูรณ์ครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดเลย ขอนแก่น ร้อยเอ็ด กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ และสุรินทร์ครับ ภาคกลางได้แก่นครสวรรค์นะครับ ลพบุรี อุทัยธานี ชัยนาท สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสาคร สมุทรสงคราม นครปฐมนะครับผม รวมทั้งกรุงเทพมหานครและก็ปริมณฑลด้วยครับ ภาคตะวันออกนะครับ ได้แก่จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ขออภัยครับ ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดครับ อันหนึ่งในช่วงวันที่ 25-26 กันยายนนี้หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่อ่อนกำลังจากพายุดีเปรสชันเตี้ยนหมู่นะครับ บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะเคลื่อนตัวเข้าสู่เนี่ยร่องมรสุมที่พาดผ่านภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลางและภาคตะวันออก ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนต่อเนื่อง และมีฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับ เกิดขึ้นได้นะครับผม โอเค เรามาดูเรดาร์กันนะครับผม เรดาร์พายุเตี้ยนหมู่กัน 25 กันยายน 64 นะครับ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างเนาะ สำหรับเรดาร์ตอนนี้นะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นภาพถ่ายดาวเทียมณปัจจุบันนะครับ ตอนเช้าของวันที่ 25 กันยายน 64 นะครับผม ก็จะมีกลุ่มเมฆตอนกลางของประเทศเลยนะครับ แล้วก็ภาคอีสานตอนล่างด้วย ขอนแก่นด้วยนะครับ หากมาดูนะครับเรดาร์นะครับเรดาร์ฝนตอนนี้นะครับณตอนนี้เรดาร์ฝนจะเกิดทางนครราชสีมาตอนกลางของประเทศนะครับผมมีฝนตกเป็นสีเขียวเยอะมากท่านผู้ชมสีเขียวคือมีฝนตกนะครับถ้าออกสีเหลืองๆก็คือจะมีฝนตกมากขึ้นนะครับผมถ้าเป็นสีเหลืองจะมีฝนตกมากขึ้นนะครับผม นี่ทางกำแพงเพชรนะครับบ้านโคกวิไลนครสวรรค์นะครับบัวใหญ่ทางอีสานตอนล่างฝนเริ่มหายลงไปบ้างแล้วนะครับผม กรุงเทพมหานครนะครับก็ตกเยอะเช่นเดียวกันนะครับจันทบุรีตอนตราดก็ตกเยอะนะครับผมนี่ ทางภาคเหนือนะครับภาคเหนือที่อยู่เนาะผมอยู่เชียงใหม่นะครับผมอยู่ลำพูนนะครับลำพูนเชียงใหม่ตอนนี้ฟ้ายังโปร่งอยู่นะครับส่วนใหญ่แล้วฝนจะตกในช่วงบ่ายนะครับที่ผมอยู่นะครับที่ลำพูนนะครับพี่น้องตางพะเยาก็ถามมาเหมือนกันว่าฝนตกก่อนนะครับก็ปรากฏว่าฝนตางพะเยาก็บ่ตกนะครับผมตางลำปางก็บ่ตกเนาะในช่วงนี้นะครับแต่ช่วงบ่ายๆค่ำๆน่าจะมีฝนเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวผมจะมาติดตามเรดาร์ฝนให้ดูแหมกำเนาะสำหรับทั่วทุกภาคของประเทศเลยนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้เนาะพื้นที่ของท่านฝนตกมากน้อยอย่างไรก็คอมเมนต์บอกกันใต้คลิปได้นะครับเพื่อเป็นประโยชน์แล้วก็อัปเดตข่าวสารกันด้วยเนาะ สำหรับการพยากรณ์ฝนฟ้านะครับก็ตอนนี้ก็คือการพยากรณ์ณปัจจุบันนะครับ9โมงเช้าของวันที่ 25 กันยายน 64 ก็ฝนจะตกในโซนของเพชรบูรณ์ชัยภูมิ วิเชียรบุรีนะครับหากมาเทียบกับเรดาร์สภาพอากาศเป็นจริงก็จะตก ใกล้เคียงกันนะผู้ชมแต่ว่าจะ อาจจะคลาดเคลื่อนไปนิดนึงนะครับ จะตกทางปากช่องทางนครราชสีมาเป็นส่วนใหญ่เนาะ อยุธยาด้วย ปราจีนบุรีด้วยเนาะ พื้นที่นี้ตกมากน้อยอย่างไรนะครับ FC พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางนี้ก็แจ้งข่าวกันด้วยนะครับผม ในโซนนี้นะครับ ในช่วงเช้าเนาะ หากดูพยากรณ์อากาศนะครับ ช่วงบ่าย ช่วงเที่ยงของวันนี้เนาะ ช่วงเที่ยงช่วงบ่ายวันนี้นะครับ ก็จะมีฝนทั่วทุกภาคของประเทศเลยนะครับ แต่ว่าจะตกมากน้อยอย่างไรก็เอิ้นข่าวหรือว่าบอกกันด้วยนะครับ นี่ ช่วงเย็นช่วงค่ำนะครับ ก็จะเป็นโซนตอนกลางของประเทศอยู่นะครับ แล้วก็ทางภาคเหนือก็มีบ้างเนาะนะครับ 25 26 เนาะ ก็จะมีฝน สังเกตพายุจะเคลื่อนผ่านไปทางทิศตะวันตกเนาะ ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมครับ โอเค โดยประมาณนี้นะครับผม ก็เป็นการแจ้งข่าวกันจากพายุเตี้ยนหมู่นะครับผม พายุเตี้ยนหมู่นะครับ ก็แจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับผม มีการประกาศเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยา ฉบับที่ 8 แล้วของเช้าวันที่ 25 กันยายน 64 นะครับ หากมีความคืบหน้าอย่างไรสำหรับพายุเตี้ยนหมู่นะครับ แล้วก็ฝนตกมากน้อยอย่างไร เรามารายงานกันให้ทราบกันอีกครั้งนะครับผม พื้นที่ของท่านฝนตกมากน้อยอย่างไรก็คอมเมนต์บอกกันใต้คลิปได้ครับ เพื่ออัปเดตข่าวสารกันครับผม ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้กับผม Mainy Channel ครับ แล้วพบใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ